สวัสดีครับ วันนี้ผมนำ Leatherman รุ่น Signal นะครับ เป็นสีใหม่นะครับ ชื่อรุ่นของเขาชื่อรุ่นว่า Topo นะครับผมเป็นตัวสีดำตัดด้วยสีเขียวเข้มนะครับ ดีไซน์ค่อนข้างสวยนะครับ ค่อนข้างสวยงามนะครับ ออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับผม ใครที่ใช้ตัว Leatherman รุ่น Signal อยู่แล้วนะครับ ก็รู้ดีนะครับว่ามันเต็มไปด้วยคุณสมบัติต่างๆนะครับ อุปกรณ์ สำหรับกลุ่มงาน Outdoor นะครับ ค่อนข้างที่จะ work เลยทีเดียวนะครับทำสีออกมาค่อนข้างที่จะดีมากนะครับผม นะครับค่อนข้างที่จะดีเป็นสีเขียวเข้มนะครับ ผมเห็นครั้งแรกก็ชอบแล้วนะครับผมผมมาอธิบายเรื่องตัว Signal ก่อนนะครับ ที่แตกต่างกับตัวเดิมก็คือเรื่องสีนะครับ แล้วก็เรื่องใบที่เขาทำลายมานะครับ เหมือนกามัสกัสนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ทำแค่ลายมานะครับผมใช้ไปมีโอกาสถลอกไหมบอกตรงๆครับ ว่ามีครับผม นะครับว่ามีนะครับผมตัวนี้นะครับก็จะเป็นใบเรียบบวกกึ่งหยักมานะครับ ก็เหมือนตัว Signal ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงอุปกรณ์ด้านในกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้ตัว Signal นะครับผมตัว Signal นะครับเป็นเครื่องมืออเนกประสงค์นะครับสำหรับใช้งานกลุ่มงาน Outdoor เป็นหลักนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาด้านนอกอันดับแรกนะครับ ก็จะเป็นมีดนะครับ มีดสามารถเปิดมือเดียวได้นะครับ เป็นใบเรียบบวกกึ่งหยักนะครับ เรียบบวกกึ่งหยักมีระบบล็อกเรียบร้อยนะครับ เวลาเราจะต้องการพับมีดนะครับเราก็กดแล้วก็พับเข้านะครับ พับเข้าแบบนี้นะครับผม นะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาภายนอกมีอะไรอีกเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีเป็น เลื่อยนะครับ เมื่อกางอุปกรณ์จนสุดเนี่ย มันสามารถล็อกด้วยด้วยตัวเองอัตโนมัตินะครับ แต่เวลาเราจะพับเก็บเราต้องกดนิดหนึ่งนะครับ ตัวความยาวของ เลื่อย เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับผมตัวความยาวของเลื่อยนะครับ จะอยู่ประมาณเจ็ดเซนติเมตรนะครับ ค่อนข้างที่จะยาวนะครับ สามารถเลื่อยท่อนไม้หรือว่าท่อ พี วี ซี เนี่ยได้ค่อนข้างที่จะสบายๆนะครับ ให้สังเกตคมนะครับ ค่อนข้างที่จะคมมากนะครับ ค่อนข้างที่จะคมมากนะครับ ใช้งานจริงจังได้เลย นะครับ ใช้งานจริงจังได้เลยนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาภายนอกอีก ตัวนี้ก็จะเป็นแท่งแมกนีเซียมนะครับ ไว้สำหรับที่จุดไฟสำหรับ เวลาเราเข้าป่านะครับ ไม่มีที่จุดไฟก็ ในกรณีฉุกเฉินก็สามารถใช้ได้นะครับ มีคลิปเหน็บมาให้เรียบร้อยนะครับ ผมมี ตัวตะไบนะครับ ตัวนี้ไว้สำหรับตะไบมีดนะครับ ไว้สำหรับตะไบมีดนะครับ วิธีสไลด์ออกก็คือเรากดปุ่มด้านหลังก่อนแล้วก็สไลด์ตัวออกไปนะครับ วิธีจะพับ เก็บนะครับ กดลงไปก่อนนะครับ แล้วก็เดินหน้าเข้าไปแบบนี้นะครับ มันจะมีระบบล็อก เรียบร้อยนะครับผมก็จะมีประแจนะครับ ประแจอยู่ประมาณ สองถึงสาม เบอร์อยู่ตรงนี้นะครับ ประแจ ประแจนะครับผม ตัวนี้ทำเป็น carabiner แล้วก็สามารถทำไปที่เปิดขวดได้นะครับ carabiner แล้วก็สามารถทำไปที่เปิดขวดได้นะครับผม ตัวนี้ลักษณะเป็นค้อนนะครับ ตัวนี้ลักษณะเป็นค้อนนะครับ ใช้งานนะครับ ผมต้องบอกก่อนเป็นใช้งานลักษณะที่ไม่หนักมากนะครับ เนื่องจากอุปกรณ์เนี่ยมันอยู่ที่มือเรานะครับ และอุปกรณ์มันเป็นเหล็ก เวลาเราใช้งานเนี่ยถ้าเกิดเราใช้งานหนักมันก็สะท้านมือเรานะครับผมต้องบอกก่อนว่ามันมันสะท้านมือเหมือนกันนะครับเหมาะสำหรับงานเบาๆนะครับเหมาะสำหรับงานเบาๆนะครับถ้าเกิดงานหนักมันสะท้านทำให้มือเราเจ็บแน่นอนนะครับมันจะมีระบบล็อกอยู่นะครับหลายคนเอาไปแล้วเปิดไม่ได้นะครับมันจะมีระบบล็อกเพราะว่ามันต้องป้องกันตัวคีมอ้าออกมาเวลาเราใช้ค้อนนะครับตัวนี้ดันล็อกขึ้นนิดหนึ่งนะครับก็จะเปิดอุปกรณ์ด้านในได้นะครับอุปกรณ์ด้านในนะครับก็จะมีเป็นคีมนะครับคีมสามารถใช้งานจริงจังได้เลยนะครับผมมีที่ตัดลวดนะครับตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับผมถ้าเกิดเราไปตัดแล้วบินนะครับแล้วก็จะมีที่ปอกสายไฟนะมาให้เรียบร้อยนะครับด้านล่างก็สามารถปอกสายไฟได้เช่นเดียวกันนะครับผม นะครับ อุปกรณ์ด้านในมีอะไรบ้างนะครับก่อนที่ผมจะไปถอดอตัวที่มันถอดได้นะครับผมขออนุญาตตัวที่มันฟิกไว้อยู่ก่อนนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นไขควงอ่าเป็นไขควงแฉกนะครับถอดออกมา ก็จะมีไขควงแบบสลับด้านใส่ด้วยกันได้นะครับสลับด้านได้ นะครับ ดันจนสุดนะครับมันจะมีระบบล็อกอยู่นะครับเวลาเราจะพับเก็บ เวลาเราจะพับเก็บให้กดตรงนี้ก่อนนะครับถึงจะพับได้นะครับไม่งั้นมันจะพับไม่ได้นะครับผม นะครับ ตัวถัดมานะครับตัวถัดมาก็จะเป็นลักษณะการใช้งานเป็น ที่เปิด กระป๋องนะครับที่เปิดกระป๋องเป็นที่เปิดขวดได้ด้วยพอดีมันเป็นน้ำมันนะครับมือผมเลอะนิดนึง นะครับเป็นที่เปิดขวดเปิดกระป๋องได้นะครับผม เปิดขวดเปิดกระป๋องได้ตัว V นะครับตัว V ตัว V จะเป็นที่ปอกสายไฟได้นะครับ เป็นที่ปอกสายไฟเราเอาสายไฟมากิ้งนะครับก็สามารถปอกได้นะครับผม อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นลักษณะตัวกรีดกล่องนะครับตัวกรีดกล่องแล้วก็เป็นที่ เย็บกระสอบปานนะครับเย็บ พวกหนังได้เช่นเดียวกันนะครับจะมีคมเล็กๆอยู่แต่จะไม่คมเหมือนมีดนะครับผม พอดีมันเปื้อนน้ำมัน <laughs> ขอโทษทีมือเลยมือเลยดำไปเลยนะครับผม นะครับตัวถัดมานะครับตัวนี้ก็จะมีนกหวีดนะครับไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะครับใช้ไว้ใช้ในยามฉุกเฉินก็สามารถเป่าได้นะครับเป่าได้แล้วก็จะเป็นแท่งจุดไฟแล้วก็เอาสันของมีดเนี่ย มาขูด ก็ได้นะครับออกมาอยู่ด้านนอกนะครับขูดขูดใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับวิธีเอาออกเดี๋ยวผมขออธิบายก่อนเมื่อเมื่อสักครู่ผมไม่ได้อธิบายนะครับวิธีเอาตัว ตัวตัวนี้ออกนะครับตัวแท่งแมกนีเซียมนะครับใช้เล็บนะครับงัดไอตัวสีเงินเงินตัวนี้นะตัวล็อกนะครับ แล้วก็อีกมือหนึ่งนะครับเราใช้ดันดันขึ้นมานะครับมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับเวลาใส่เข้าไปนะครับมันจะมีล็อกอยู่ตรงนี้ประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ย เราเอาตัวตัว body ของมันเข้าไปตรงครึกมันตรงนี้ง่ายๆเลยครับแล้วก็วางไปแบบนี้ครับแล้วเอานิ้วจิ้มลงไปนะครับ มันก็จะเข้าล็อกก็จะไม่หลุดแล้วนะครับผม ลองดูนะครับตัว Signal นะครับ นะครับหากใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามจากทางร้าน CM Tactical ได้ตัวนี้เป็นสีมาใหม่นะครับผม นะครับผมอยากให้เห็นมิติของอุปกรณ์นะครับผมเลยหยิบทำรีวิวขึ้นมานะครับหากใครสนใจ สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้าน CM Tactical ได้นะครับ ทางเรามีบริการจัดส่งทั่วทั้งประเทศนะครับ อย่างไรแล้วขอฝากไว้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ